ไปดูที่ IRS นะครับเออสรรพากรว่างั้นเถอะนะถ้าเป็นแบบแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะสรรพากรที่อเมริกานะเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยกับ CoinMarketCap นะครับเอ่อดันไปปิ๊งไอเดียบางอย่างแล้วกันนะครับว่า CoinMarketCap เนี่ยน่าจะเอ่อเป็นอีกองค์กรหนึ่งนะครับที่ CoinMarketCap นี้ก็เป็นของ Binance นะเอออีกองค์กรหนึ่งนะที่จะมาช่วยเรื่องของการเก็บภาษีได้ไหมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการส่ง Data ต่างๆนะครับทุกครั้งที่มี transaction เนี่ยนะเนี่ยเอาเอาเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะไม่อยากแปลเป็นภาษายากๆในนี้มันใช้ภาษายากไปนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าทุกครั้งที่คุณโอนเหรียญให้ผมผมโอนเหรียญให้คุณทุกครั้งที่คุณซื้อทุกครั้งที่คุณขายเนี่ยคุณก็เขาเรียกว่าอะไรคุณก็แจ้งราคามาเลยนี่ต่อ เอ พี ไอ กันนะครับแล้วก็ให้ CoinMarketCap แจ้งราคาเพื่อภาษีเนี่ยจะได้คิดแบบ real time โอ้โหชิปเปงละ <laughs> ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะแบบนี้นะแต่ว่าก็อ่ะก็ประมาณนั้นนะนี่คือความคิดใหม่ของ IRS นะสรรพากรที่อเมริกานะครับก็เริ่มเอามาต่อกันนะอืมอันนี้คิดคิดภาษี real time กันแล้วเหรอเนี่ย <laughs> โหดนะฮะอ่ะไปดูกันต่อนะครับสำหรับ Circle Cut นะฮะก็ Circle ครับเอ่อคนที่ออกไอ้ ยู เอส ดี ซี นั่นแหละไอ้ตัว Stable Coin นะครับล่าสุดนะฮะขาดทุนเหมือนกันนะก็หมายว่าค่าใช้จ่ายสูงอ่ะไม่ไม่อย่าพูดขาดทุนเลยก็ขยับตัวก่อนเลยนะครับ lay off คนงานครับนะฮะ cut workforce นะครับตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น activity ต่างๆนะลดการจ้างแล้วก็เน้นเฉพาะธุรกิจที่มันได้กำไรเท่านั้นนะครับก็เป็นภาพที่ไม่ดีนะครับสำหรับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะบริษัทในคริปโตนะเพราะว่าเหรียญเหรียญต่างๆมันก็ร่วงลงมาเยอะนะมักจะไม่ค่อยได้กำไรหรอกนะครับในช่วง bear market แบบนี้นะน้ำลดตอผุดนะครับโอเคป่ะพาไปดู Google นิดนึงนะฮะก็เป็นข่าวดีใน Space แล้วกันนะครับตอนนี้นะครับ Google Play นะครับอนุญาตให้ Developer นะครับเข้ามาพัฒนานะครับมี policy ใหม่แล้วนะ Tokenize Digital Asset นะครับ allow เอ็น เอฟ ที in app app and games ก็สามารถเข้ามาพัฒนาโดยที่เอา เอ็น เอฟ ที เนี่ยมาร่วมอยู่ใน Google ได้แล้วนะครับมีการจ่ายตังค์นี่ผมนึกถึง Apple เลยนะ Apple นี่ยังเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะแล้ว Google จะอย่างไรนะ Google ขยับก่อนแล้วนะครับเอา เอ็น เอฟ ที เข้ามาเกี่ยวข้องกับใน Google Play เรียบร้อยนะเดี๋ยวรอดูแอปพลิเคชันต่างๆแล้วกันที่ทาง Google เริ่ม support นะอาจจะมีระบบจ่ายเงินซื้อ เอ็น เอฟ ที กันผ่าน Google Play ไปเลยไหมเพราะ Google Play มันก็ผูกกับบัตรเครดิตอยู่แล้วอืมแต่จะชาร์จอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าโมเดลธุรกิจมันเป็นไปได้ไหมนะครับอาจจะพอจ่ายค่าบล็อกไหมนะครับ